ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ผมลอตเต้ครับวันนี้ก็จะมาแจก บัตรเสียงตีสิบสี่เสียงนะครับ ก็มีคนดูท่านหนึ่งขอมานะผมก็จะเอามาแจกให้นะครับ มีเสียงกระดิ่งอยู่ในนั้นด้วยนะสำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็ ผมจะมีให้ฟังนะเออเสียงให้ฟังด้วย ก็อย่าลืมดูคลิปให้จบนะครับแล้วก็มีสอนลงด้วยนะ ถ้าใครอยากได้นะครับให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะ ก็พร้อมแล้วก็ไปฟังเสียงเลยครับ
ムキュームキュー。
ก็ผมจะมาสอนลงเสียงตีนะครับมีสิบสี่เสียงนะ กดไปที่อ่าสิบสี่เสียงครับกดแยกไฟล์ไปที่นี่นะครับ รอแป๊บนึงนะ อ่านะครับเมื่อเสร็จแล้วนะก็กดไปที่คำอ่าเนี่ย ชื่อที่เราได้ไฟล์มาตัวเนี้ยนะครับกดไป อันนี้ก็แบบเลือกเลยนะครับว่าคุณจะเอาเสียงไหนนะครับก็คือผม ก็ตามที่ ผมให้ฟังเสียงไปต้นคลิปแหละเออนะครับ ก็เลือกเอาเลยนะผมจะเอาเสียง ที่สามเหมือนกัน นะครับเวลาเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับก็เห็นความว่า A U D I O เนี่ยนี่ครับ ให้เรากดก๊อปไปนะครับกดค้างไปที่เนี่ยตัวเนี้ยกดค้างไว้นะครับ กดคัดลอกออกมานะครับ แล้วก็ ไขปลาสองจุด กดอีกนะครับกดอีกนะ แล้วก็ไปหาคำว่า Android Data Mobile Launcher เอ พี เค ใช่ปะ Mobile Launcher เอ พี เค เอ้ย Mobile Lake เอ พี เค นะครับ Lake เอ พี เค Game นะครับ แล้วก็ไปคำว่าไฟล์นะ แล้วก็ กดวางนะครับ แล้วไม่ใช่กับไฟล์ทั้งหมดแล้วกดแทนที่นะครับ กดไป อันนี้คือลงเสร็จแล้วนะ ลงเสร็จแล้วนะครับ ก็ เข้าเกมได้เลยนะครับ